ทำไมหนูขำไม่ถึง อัสสลามุอะลัยกุมวะ โอ้ตาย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 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์วันนี้หนูจะมาทำวิทยาศาสตร์ไข่ลอยน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำสองใบค่ะเติมน้ำเท่ากันนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่เกลือกันก่อนนะคะตะกี้ใส่เกลือ5 ช้อนนะลูก
ช่วยน้องด้วยลูกอ่ะ
จะไป
ใส่มาให้หมดเออหนูช่วยตักหน่อยเร็วเดี๋ยวหก
ไม่เคยมีใครทำแบบนี้หรือเปล่า
อ่า เออ ตอนนี้ช่วยตักบ้างลูก
โอเค
ช่วยกันตักช่วยกันตัก
เดี๋ยวเราจะสลับกันทำ
เออ อ่าให้น้องตักบ้างลูก <coughs>
คลิปนี้ไม่เคยมีใครท
โอเคตอนนี้ตักให้นี่ตักบ้างลูก
ำให้ไม่ทำโอ้อยากทำเองได้
น้องตักมาเดี๋ยวให้นี่คนให้ตักอีกลูกตักให้หมดเลยครับลูก
โอ้ตายเกินไปเยอะเกินไปไหม
ตักให้หมดเลยลูก โอเค ให้นี่คนก่อนลูก
คนก่อนนะคะ
คนก่อนครับลูก
แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่กันนะคะ
<coughs> อืม
โอ้ยกี่เพี้ยตรงเนี้ย
ช่วยกันตักใส่แล้วก็คนลูกเอาตักใส่ให้หมดเลยเอาให้หมดเลยลูกเอ้ย อืม
โอ้ตักอันเดียวกันอีก
อืม หมดยังหมดยัง
อีกทีนะคะเราก็ทำ ใส่ไข่ได้แล้วใช่ไหมโอ้ย
พอแล้วพอแล้วลูกอ่ะตะกี้พอแล้วอันไหน อันนี้ใส่ไข่ลงไปครับ อ่ะค่อยๆหย่อนดึง อ่ะ เย่ลอยแล้วตบมือหน่อยเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาถ่ายก่อน
จากการทดลองครั้งนี้นะคะ เราทำหลายรอบมากเลยค่ะ มันไม่ลอยเพราะว่าเราไม่ได้คนเชียร์นะคะ ก็ตอนนี้ทำได้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ